สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับที่ 19 กรกฎาคม 2564 นะครับคริสตศักราช 2021 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 07:55 นาทีโดยประมาณนะครับสำหรับเช้านี้หลังจากวอร์มร่างกายใน 1 ชั่วโมงผ่านมานะครับ วิ่งรอบห้องวิ่งอยู่กับที่วิดพื้นออกกำลังกายทุกท่วงท่านะครับ ทำเสร็จแล้วปุ๊บได้เหงื่อเรียบร้อยท่าสุดท้ายก็จะมาเล่นลูกกลิ้งนะครับ ในคลิปนี้ผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่า เป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่เราอยากจะให้สุขภาพเราดีนะครับ สุขภาพดีอย่างไรจากที่เราเคยอ้วนนะครับ เคยอ้วนและเราลดน้ำหนัก เราทำน้ำหนักของเราได้แล้ว น้ำหนักเราลดแล้วนะครับ จากการควบคุมอาหารทานอาหาร ที่มีประโยชน์ ปลาผักไข่ผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราทำให้น้ำหนักเราลดแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจากที่เราเคยอ้วน 80 90 หรือเป็นร้อยก็แล้วแต่นะครับ พอน้ำหนักเราลดลงมา ผิวหนังตรงหน้าท้อง หรือผิวหนังตรงส่วนต่างๆ ของร่างกายเราเนี่ย มันจะมีหย่อนหย่อนยันยานหรือก็เหี่ยวเหี่ยวใช้คำว่าเหี่ยวบ้านๆนะครับภาษาบ้านๆนะครับเหี่ยวเหี่ยวเราอยากจะให้มันเต่งตึงปึงปังปึงปังแบบแน่น อยากแมนอยากมีซิกแพคอยากจะให้มันสวยสาวๆอย่างนี้จะให้มัน หย่อนหย่อนยันยานนั้นหายไป เป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่เราต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นวิดพื้น ไม่ว่าจะเป็นเล่นลูกกลิ้ง บริหารหน้าท้องให้ ผิวหนังตรงหน้าท้องหายไปส่วนมากสาวๆนะครับ ที่เจอคอมเมนต์มาบ่อยนะครับ เวลาเล่นลูกกลิ้งจะปวดหน้าท้องนะครับ ผมทำมือลงอย่างนี้ให้เข้าใจตรงกันเลยนะครับ จะปวดหน้าท้องปวดร้าวระบมลงไปถึงด้านล่างนะครับ ปวดไปหมดใช่ไหมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอย่าหักโหมมากนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ถ้าเกิดว่าปวดก็ค่อยๆฝืน ค่อยๆดันออกไปทีละนิดทีละนิดทีละหน่อยทีละหน่อย แล้วเราจะดีเองครับ และทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ออกกำลังกาย เราผอมอย่างเดียวก็ผอมแบบไม่มีคุณภาพ ไม่มีประสิทธิภาพ ผอมไม่สวยนะครับ ผอมแบบเหี่ยวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เราจะผอมแบบมีคุณภาพ หุ่นดีแบบคุณภาพ หุ่นเพรียวแบบแมนๆหุ่นเพรียวแบบปังๆปึงๆนะครับ แข็งแรงนะครับ มาเพิ่ม ศักยภาพให้กับตัวเองด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ถ้าเกิดเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ สุขภาพเราดีแน่นอน หุ่นเรามาแน่นอนครับ หุ่นสวยแน่นอนครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเราลดน้ำหนักอย่างเดียว ใช้การทานควบคุมอาหารอย่างเดียว ไม่ค่อยออกกำลังกาย ไม่ค่อย เสียสละเวลาให้ตัวเอง ไม่มีเวลาให้ตัวเองนะครับ ร่างกายเราก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ยิ่งทำให้เราทรุดโทรมลงไปอีก เนื่องจากการควบคุมอาหารเรากินน้อยทานน้อย มันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับ จริงๆแล้วเราต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่ให้ครบตามเวลานะครับ ทานให้ สมดุลกับร่างกายเรานะครับ ส่วนสูงเท่านี้นะครับ น้ำหนักเราต้อง balance กับส่วนสูงเรานะครับ ไปบวกลบคูณหารกันดูนะครับ ว่าส่วนสูงเราเท่านี้น้ำหนักเราควรเท่าไรและเราควรทาน ประมาณเท่าใดนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับต่ออีกสักคลิปหนึ่งสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคม 2564 คริสตศักราช 2021 เวลาตอนนี้ก็ 08:07 นาทีโดยประมาณนะครับวันนี้ เหมือนเดิมครับหลังจากวอร์มร่างกายทุกท่วงท่าเรียบร้อยวิ่งรอบห้องวิดพื้นทำทุกท่วงท่าเรียบร้อยครับใน1ชั่วโมงที่ผ่านมาทีนี้ก็จะมาเล่นลูกกลิ้งครับใครที่ยังเล่นลูกกลิ้งท่ายืนหรือว่าท่า basic ยังได้ไม่เท่าไหร่ยัง ไม่มีความมั่นใจยังทำไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับมาครับค่อยๆทำครับทำเท่าที่เราทำได้ทำเท่าที่เราบอกร่างกายเราบอกว่าไหวเราทำเท่าที่เราเหนื่อยร่างกายเราจะเป็นตัวบ่งบอกได้ดีที่สุดว่าเราทำได้มากน้อยเพียงใดนะครับมาอย่าเพิ่งท้อครับเริ่มครับท่ายืนครับตอนนี้ผมไม่ได้ปูผ้า PU นะครับเนื่องจากว่าเหงื่อผมยังออกไม่เยอะนะครับยังไม่มีเหงื่อเท่าไหร่นะครับก็จะ เล่นท่ายืนโดยเล่นบนพื้นกระเบื้องเลยนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำทำเท่าที่เราทำได้เท่านั้นครับลงไม่สุดไม่เป็นไรท่าไม่สวยไม่เป็นไรดันกลั้นเกร็งดันกลั้นเกร็งดันออกสูดลมหายใจเข้าลึกๆกั้นลมหายใจไว้ดันออกไปเกร็งหน้าท้องและดึงกลับมาอย่างมีประสิทธิภาพครับเราจะได้มวลกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรงที่สุดครับเอาเริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ